ตัดตรงไหนให้ดีวะพี่ คิดไม่ออกว่ะ
คนนี้ต้อง skinfade ว่ะเฟิร์ส
ใจหายแว้บเลย กูแค่จะมาตัดผมไอ้ชิบหาย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมเถิดด้วยกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปตัดกันในทรงที่มีชื่อว่า skinfade นั่นเองนะครับผม ในแบบของเราก็ค่อนข้างหน้าตาดีอยู่พอสมควรเลยครับ หน้าตาเรียบเนียนเหมาะกับเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะผัวตุ๊ดมากเลยนะครับ แน่นอนครับผมลีลาต้องมาที่หนึ่งครับสำหรับช่างตัดผมหัวกรวย สำหรับคนที่เรียกร้องสำหรับในเรื่องของการตัดผมนะครับสนองตัณหาคุณแล้วณบัดนี้นะครับผมผมไม่ได้ลืมที่จะทำคอนเทนต์แนวนี้นะครับเพราะมันเป็นคอนเทนต์ที่ signature ของทางช่องเราเลยนะครับผมไม่ลืมเด็ดขาดครับขอบคุณที่พยายามเตือนผมมาตลอด แต่อยากให้รู้ไว้ผมทำเพื่อคุณผู้ชมเสมอกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อจนเกินไปแล้วก็ต้องสลับ ในช่วงเวลาที่มันพอสมควรนะครับผม เมื่อกี้นี้ผมใช้วิธีการที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรอะคลำหัวลูกค้าเพื่อที่จะเช็คหัวลูกค้าก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มต้นกันด้วยเบอร์สองนะครับผม ผมจะตั้งทรงไปแบบนี้นะครับผมเพื่อรอบบริเวณหัวผมเพื่อที่จะดูไกด์ของการที่จะจบทรงก่อนนั่นเองนะครับใครที่อยากจะตัดทรงนี้สามารถเปิดภาพให้ช่างดูได้เลยนะครับสามารถไปดูท้ายคลิปแล้วก็แคปไว้แล้วก็ให้ช่างดูก็ได้นะครับการที่เรียกชื่อทรงบางทีมันอาจจะผิดเพี้ยนกันไปบ้างผมไม่อยากให้ fix เรื่องชื่อทรงขนาดนั้นแต่ให้เน้นวิธีการตัดแล้วมันออกมาเข้ากับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ชมเข้ากับช่างของคุณเองนะครับผมในการที่จะบอกชื่อทรงกันและกัน เอาเป็นว่าทรงเป็นตัวกลางของระหว่างความเข้าใจของช่างแล้วก็คุณที่ดูอยู่ในตอนนี้นะครับผม ผมอยากให้เข้าใจกันแบบนี้มากกว่ามากกว่าการที่จะไปทะเลาะเอ้ยมันทูบ็อกมันไม่ได้เหมือนอย่างที่คุณคุณพูดเลยมันสั่งมันไม่ได้เนี่ยทรงนี้มันไม่ได้อย่างนั้นทรงนั้นมันไม่ได้อย่างนี้เอาเป็นว่าเอาภาพให้ดูแล้วก็ส่วนได้หรือไม่ได้ก็จะมาตกลงกันอีกทีระหว่างช่างกับลูกค้านะครับผมผมผมไม่ได้มีความผิดที่จะนำเสนอในคอนเทนต์แนวนี้นะครับแต่ว่าบางทีความเข้าใจของเรามันก็อาจจะไม่ไม่ได้เหมือนกันไปซะทุกอย่างนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นตัวอากุชินะครับผม อากุชินี่ผมจะใช้เป็นเส้น guideline นะครับ ที่จะความต่ำสุด อ่า ความต่ำสุดของเขาเรียกอะไรของความเกรียน ผมจะเลือกความต่ำสุดของความเกรียนอยู่ที่ระดับไหน ผมก็จะใช้อากุชิตัวนี้นะครับผม ในการที่จะไกด์ทรงขึ้นมาก่อน ว่าต้องการเป็นแบบไหนอะไรยังไงขาวสุดอยู่ตรงไหน การทำเส้น guideline เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ผมอยากให้ลอง เอ่อ ลองไปปรับใช้กันดูหลังจากที่ตัดเสร็จก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ guideline ของความขาวที่สุดจะอยู่ประมาณนี้ ผมก็จะใช้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เครื่องโกนละกัน เครื่องโกนในการที่จะ เอ่อ ทำให้เกลี่ยและระดับความขาวนั่นเอง บางทีเราใช้มีดโกนมันจะไม่ได้ มันจะเห็นเป็นขอบยังเห็นได้ชัดนะครับ ไม่ใช่ต้องลองดูเอาเองนะ ในการที่จะกบไอ้ขอบนั้นนะมันยากมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นเครื่องโกนแทนละกัน อ่า ในการที่จะทำความเข้าใจของลูกค้าว่าโกนระดับนี้โอเคไหม บางคนเขาก็อยากได้ขาวประมาณที่น้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับช่างแล้วก็ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะต้องการขาวระดับไหน บางคนเขาก็ต้องการขาว เอ่อ เฟดในระดับที่เป็น ศูนย์จุดห้า อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นขาวไปเลย หรือว่าจะลงไม่โกนขาวสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิด การตัดผมที่ดีคือการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะบางทีการที่ เอ่อ เรามองไม่เห็นที่มันชัดเจนเศษผมมันมาบัง เราต้องคอยเคลียร์อยู่ตลอดนะครับผม หลังจากนั้นผมก็จะกลับมาใช้เป็นตัวซิลด้าวากิตัวนี้นะครับ ในการที่จะเปิดฟันก่อน แล้วก็เพื่อที่จะให้มันเห็นในระดับ ศูนย์จุดห้า ที่จริงมันประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ อ่ะ ระดับข้างหลังนะครับ ผมขอย้ำเลยนะครับ มันจะสูงกว่าด้านข้างสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะบางทีอ่ะ ด้านหลังถ้ามันอยู่ในระดับเดียวกับด้านข้างอ่ะ ในเรื่องของความห่างอ่ะ เอ่อ เว้นช่องไฟอย่างเงี้ยครับ มันจะเกิด อืม เอฟเฟกต์ที่ตามมาคือมันจะดู drop ๆลง drop หมายถึงความสวยมันจะ drop ลงแล้ว แล้วด้านหลังอ่ะมันจะดูไล่แบบมันดูแปลกๆตาไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วลองแบบผมลองใช้ดูในวิธีนี้ มันรู้สึกว่า happy มากกว่า มัน มันออกมาดูสวยมากกว่านั่นเองนะครับ ลองไปปรับใช้กันดู พยายามเปิดหรือปิดฟันหรือถอยฟันเข้าฟันออกอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ในการที่จะทำความเข้าใจเรื่องเฟดไอ้ฟันตัวเนี้ยอ่าไอ้ด้านข้างของฟันตัวนี้มันค่อนข้างที่จะจำเป็นมากเลยนะครับ ผมจะไล่ระดับไปให้เนียนไปแบบนี้เลยนะ ก็คือเราจะไม่เว้นช่วงในการที่จะมาเก็บที่หลังแล้ว เราจะไล่ไปทีละระดับไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมเปิดเป็น ศูนย์จุดสี่ หรือ ศูนย์จุดห้า เมื่อกี้นี้ไปแล้ว ผมก็จะมาปิดฟัน เพื่อที่จะมาเก็บให้มันเชื่อมไปเลยนะครับ แล้วค่อยไปเบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์ ศูนย์จุดห้า ที่ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ งั้นมันจะงง ผมกลัวคุณผู้ชมงงนั่นเองนะครับผม ก็เลยย้อนกลับมา เอ่อ ทุยไม่ใช่ หมายถึงไม่ย้อนกลับมาแล้ว คือเราจะจบไปในทีเดียวรอบนี้เลยนะครับผมหน้าพระเอกของเรามาแล้วนะครับ ก็คือด้านหลังของทรงอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ อ่ะ มันเป็นเทคนิคที่ผมได้มาไปดูของต่างประเทศมา ผมจำชื่อช่องไม่ได้นะครับ คือเขาจะไว้ด้านหลังเนี่ย ที่มันมีความห่างกว่าด้านข้างเนี่ยเยอะกว่านะครับ ไม่รู้ไปส้นตีนอะไร ผมก็ไปนั่งจับจ้องมัน เอ้ย จนเข้าใจว่า อ๋อ ความห่างของด้านหลังอ่ะ ที่จะทำให้ผมมันดูออกมา smooth ขึ้นอ่ะ คือความห่างของด้านหลังช่องไฟอ่ะ มันจะสูงกว่าด้านข้างปกตินั่นเองอ่า ปกติเราก็จะชินในการเฟดที่มันจะเท่ากันทั้งหัวใช่ไหม มาแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งครับผม หน้าตาผมก็ค่อนข้างอ้อนส้นตีนอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็น signature ของทาง ทางช่องนี้เลยนะครับ ก็คือหน้าวอนบาทานั่นเอง เราก็จะมาเปิดฟันแล้วก็เผินๆเผินๆขึ้นแบบนี้นะครับผม ในการที่จะเกลี่ยให้มันเข้าที่มากขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็มาใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ในการที่จะมาให้มัน เอ่อ ขาวนวลกลืนนั่นเอง แบตเตอรี่ที่ผมใช้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Silda Waki Mark ทู นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่พัฒนาจากตัวเดิม ซึ่งผมรู้สึกถูกใจมากกว่าตัวเก่าหลายเท่าตัวเลย เขาเอาข้อบกพร่องของตัวเก่าอ่ะไปแก้ในหลายๆส่วน แล้วมันทำออกมาได้ดี แล้วมันผมรู้สึกว่าผมถูกใจมาก ถูกใจกว่าอ่ากว่าไอ้ Mark Mark One มาก ในการที่มันเป็นเขาเรียกอะไร มันรู้สึกว่ามันคมกว่า แล้วรอบเขาเพิ่มขึ้นเป็น หกพันห้าร้อย รอบ ไอ้ข้อบกพร่องจุดเล็กๆพวกนี้ที่มันรวมกันอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบตเตอรี่เป็นตัวที่ชื่อว่า Mark ทู ตัวนี้นะครับ เป็น Silda Waki Mark ทู ตัวนี้ หลังจากนั้นผมก็ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผม อ่า แอคอาร์ตสมาร์ทโฟนครับผมเหมือนเดิมครับ ยังเท่อยู่ไม่เปลี่ยนแปลงครับผม ชีวิตผมดำรงอยู่ได้ด้วยความเท่นะครับ อย่าลืม อ่า หลังจากนั้นผมก็จะมาเก็บในเบอร์ เขาเรียกอะไร เบอร์หนึ่งด้านบน แล้วก็จะมาเก็บด้านด้านล่าง เพื่อให้เป็นขาวนวลกลืนในระดับที่มันน่าพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ เช่นเดิมเลยครับ ด้านหลังจะดูสูงกว่า อ่า จะ จะสังเกตเห็นในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะดูสูงกว่าด้านข้าง ค่อนข้างที่จะนิดนึง เป็นนิดนึงที่มันรู้สึกว่ามันแก้ไขจุดบกพร่องในการไล่ระดับเฟดได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผม
เฮ้ยเข้าไปดิโธ่ผมจะแตกอยู่แล้วนะ อะไรของมึงเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นเหรอ มึงก็บอกกูสิ ตีป้อมอยู่เนี่ย ยุ่ง มึงก็ต้องเห็นแล้วว่ากูถ่ายคลิปอยู่ อ้าวมึงก็ยังไม่ออก ออกไปสิ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการเอ่อที่เรียกว่า comb over นะครับผมก็คือเก็บด้วยหวีด้านบนเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นจะงอยจะงอยเป็นฝอยๆฝอยๆออกมาแล้วเก็บเพื่อให้มันเรียบเนียนนะครับตอนแรกผมกะว่าจะใช้เป็นหวีสีดำเมื่อกี้นี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าคนดูจะมองเห็นไม่ชัดนั่นเองเช่นเดิมครับผมในการที่เราจะทำงานแล้วเรายังเป็นมือใหม่อยู่หรืออะไรแบบเนี้ยในการที่ใช้หวีสีขาวมันย่อมดีกว่าหวีสีดำนะครับในการที่เราจะเห็นรายละเอียดของผมได้ง่ายขึ้นนั่นเองโยนไดขึ้นไปยังไงครับแอคสิครับเป็นไงครับโอ้โหเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับในประเทศไทยช่างตัดผมที่เท่ที่สุดขอประกาศตัวไว้ตรงนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะไปใช้วิธีการที่จะเอ่อเขาต้องการที่จะเลี้ยงผมนะครับผมก็เลยต้องการที่จะซอยให้มันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้นั่นเองนะครับพยายามเข้าใจลูกค้านะครับว่าถ้าเขาอยากจะเลี้ยงผมก็อย่าไปเล็มอะไรให้เขาเยอะนะครับทำให้มันผิวก็พอแล้วแล้วก็ให้มันเข้าทรงเพราะบางทีการที่เราไม่ตัดอะไรให้เขาเลยมันอาจจะทำให้มันไม่เข้าทรงก็ได้นะครับเราก็เลยจะมาเก็บในส่วนตรงเนี้ยให้มันเข้าทรงมากขึ้นในไม่ว่าจะเป็นส่วนด้านบนหรือด้านข้างเพื่อทำให้มันผิวขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะครับผมเริ่มในการที่จะกันตรงส่วนนี้นะครับผมแนะนำว่าอย่าเข้าไปลึกเลยนะครับผมขอร้องแหละครับแต่ก็จะไปคุยกับลูกค้าอีกทีแล้วครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้วิธีการที่จะแค่ดันมันเข้าไปให้มันเข้าที่ก็พอแล้วนะครับผมแล้วก็มาทำให้มันโค้งแล้วก็ไม่ต้องกินเข้าไปลึกมากนะครับผมอันนี้สำหรับผมผมก็จะใช้เทคนิคนี้ตลอดแล้วลูกค้าก็ happy นะครับผมลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็จะมาใช้มีดโกนเล็มได้เลยอ่าทั้งสองข้างแต่ด้าน ด้านหลังที่หลังคอไปแล้วอะไรอย่างงี้ก็ไม่คงจะไม่ต้องแล้วนะครับ คือมันเรียบแล้วก็เนียนเกรียนไปหมดแล้ว ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็จะมาใช้วิธีเช่นเดิมครับคือ airbrush เพื่อที่จะมาช่วยเติมในส่วนของผมให้มันดูดีขึ้น ส่วนที่มันลดทอนลงไปแล้วก็มาเติมให้มันเต็มนะครับ เป็นเทคนิคที่ต่างประเทศเขาใช้กัน แล้วผมก็นำมาปรับใช้ในประเทศไทยมันก็ค่อนข้าง work มากๆเลยในร้านผมลูกค้าก็รู้สึกมีความสุขดีกับการที่ได้รับทรงผมแบบนี้ออกไปนะครับเอาละครับหลังจากที่เกือบจะเสร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คือการเซตผมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าหลังจากที่ตัดออกมาแล้วระหว่างก่อนตัดกับหลังตัดจะออกมาเป็นยังไง ก่อนไปรับชมกดไลค์ผมเลยครับ
By my face. Hey, don't got time to waste, yeah. I don't need permission, I'ma do it all today, yeah. They just can't believe it, man, that's all they gonna say. See these plays up on my Spotify, that's money in the bank about my face. Hey, don't got time to waste, yeah. I don't need permission, I'ma do it all today, yeah. They just can't believe it, man, that's all they gonna say. See these plays up on my Spotify, that's money in the bank, yeah. I remember back when they said I won't do a thing now. Shawty, why you talking, huh? Man, I tell them all what's up now. All now they all wanna fuss now. Tell 'em look around in the city, uh. When I look around, it's just us now. Man, they wanna kick it when I touch now. Why you in the D N S us now? Talking about fam, you ain't cuz now. Calling me B, I got a buzz now. Yeah, now I got it going, I just by my face. Hey, don't got time to waste, yeah. I don't need permission, I'ma do it all today, yeah. They just can't believe it, man, that's all they gonna say. See these plays up on my Spotify, that's money in the bank about my
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าดูอยู่ใน Facebook อย่าลืมกดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในแบบชื่อทีมนะครับผม ไว้ด้านล่างนะครับผม
I won't do a thing now.
ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า
That's what you.